สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มบางสม แกะกล่องมาสดสดร้อนๆ DOOSAN DX หนึ่งร้อยสี่สิบ LCA มาถึงก็ขุดคลองระบายน้ำเลยครับ เป็นคลองเก่าที่ตื้นเขิน <coughs> โอ้ เพิ่งลงงานได้สิบนาทีครับ เอ๊ะสงสัยโชเฟอร์จะคุยโทรศัพท์อยู่ สิบสี่ ตันนะเจ้า DOOSAN DX หนึ่งร้อยสี่สิบ LCA ใบแท็กเจ็ดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier หนึ่งตัว ใช้เครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบ Direct Injection สี่จังหวะ ดี บี ห้าแปด ที ไอ เอส นะครับ เป็นเครื่อง Doosan แต่ถ้าแกะดูก็คล้ายๆ Isuzu ครับนะ คล้ายๆกัน กล้องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ กรองดักฝุ่น สายแยก boom arm เสริมแผ่นเหล็กพิเศษ กระบอกสีเทา อ้าว สงสัยคุยกันยาวครับ มีติดไฟ safety ให้ด้วย ไฟหมุน ไฟท้ายก็มีดวงหนึ่งครับ ก็ถือว่าดีทีเดียว ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี นะครับ ตัวนี้น่าจะ เค สาม วี หกสาม อ่ะ ดูเขาลุยงานหน่อย สเปคก็ประมาณนี้ครับ เครื่องยนต์นั้นอยู่ที่ร้อยแรงม้าครับ วัดรอบเครื่องก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ก็ถือว่า วัดรอบต่ำครับ สำหรับเครื่องรุ่นนี้ ห้องเก๋งดู ดูออกออกแบบได้ดีครับ ติดฟิล์มมาให้พร้อม แล้วก็มีกันหมอกด้วยครับนะ กันหมอก เวลามีหมอกก็กดด้านท้ายมีนะครับ มีกันหมอก เหมือนรถปิกอัพเรานะครับ เหมือนรถทั่วไปที่ว่าเวลามีหมอกเราก็กด กดความร้อนก็จะหาย อันนี้มีครับ ดูซานมีอยู่ ห้องเก๋งบอกว่าก็กว้างขวางดี แอร์เย็น เครื่องเสียงพร้อมครับ ห้วยจกทำไมเอา ปุงกี้อยู่บ้าน ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรครับ พาดูข้างบนเขาหน่อย นี่ครับ เป็นสีเทา บูม บูมอาร์มเป็นยังไง <laughs> บูมอาร์มก็ ดูบึกบึนดีครับ ว้าย นี่ครับเปรี้ยเลย แม่ใส่ฟันแหลมมาซะด้วย เมื่อเช้านี่เติมน้ำมันสองร้อยห้าสิบลิตรครับ โอ้ถังน้ำมันนี่ใส่ได้เยอะ อ้าวเจอของแข็งเลยนี่ ข้างล่างแข็งนะครับ มันมีชั้นเหนียวแข็งแล้วมีลูกรังนิดๆด้วย เอาละ เดี๋ยวคุยกับคนขับนะครับ น่าจะปรับหมวดธรรมดา อาจจะยังไม่คล่องครับเพิ่งลงงานได้สิบนาที จริงแล้วต้องมีคนมาแนะนำการใช้ สักพักเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์คนขับครับ ว่ามันเป็นจังได อ่า นี่ถือว่าทดสอบความแข็งแกร่งด้วยครับ เม็ดแรกนี่ดินอ่อน ชั้นสองนี่แข็งครับ ได้ยินเสียงปั๊มนี่ซึดซัดซึดซัดอยู่ครับนะ เสียงฉีดไฮดรอลิก โอ้โห ยืนตากแดดซะด้วย เจอชั้นลูกรังนิดๆครับ <laughs> เออ เจอของแข็งเลย เดี๋ยวคุยคนขับแป๊บหนึ่งครับ โล วู้ เป็นไงสู้ดีไหม
ครับ โอเคเลย
กินข้าวยัง
ได้
อ๋อ ใส่วันนี้ยาวเลย <laughs> ได้อยู่เนาะ
ครับได้
เมื่อกี้นี่มันเจอแข็งนะแข็งนะ
ลูกลังครับ
<laughs> เลย เลยทื่อๆหน่อย ปรับปรับหมวดอะไรหมวดธรรมดา
อันนี้ standard ครับ
standard
standard ธรรมดา
อ๋อ standard ธรรมดา โอเค ขอบคุณครับ <laughs> เจอลูกรังด้วยเมื่อกี้ ใช้หมวด standard ธรรมดา เดี๋ยวสักพักจะชินไปเองครับ สู้ดีอยู่ครับ เห็นบอกว่างั้น โอ้ ดูไฟเขา โอ้ ไฟใต้เก๋งก็มีครับ เครื่องยนต์เบาไหม เดี๋ยวให้พี่น้องฟังใกล้ๆครับ นี่ครับ ลักษณะนะ จะดังไหม มีหอนนิดๆครับ สไตล์ของ เค สาม วี อ่าเป็นรถ กมลการช่างนะครับกมลการช่างบุรีรัมย์ แกะกล่องมาเลย ดาวมาหกแสนครับคันนี้ถือว่าดาวหนักทีเดียว <laughs> แต่เจอดินอ่อนนี่ ตัวนี้น่าจะกระชากได้ประมาณปากบอนี่ ก็ฟัดเวียงกับสามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี แล้วก็ร้อยสี่สิบนะครับ เออ เจอลูกรังพี่น้อง <laughs> มันจะมีชั้นแข็งอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ ไม่ประเดิมวันแรกก็เจอของแข็งซะแล้ว เจ้าหนุ่มโสม โอ้แต่แกอุ้มได้เยอะเหมือนกันครับ ลักษณะบุงกี ค่อยๆกดไปครับ เป็นการลอกคลองเล็กๆนี่ครับ คลองมันตื้น ไล่ไปเรื่อยครับ บุงกีห้าฟัน อ่าก็จะเสริมแผ่นเหล็ก อ่าทับอีกนะครับถึงสองชั้น ทำให้การสึกหรอนั้น ยืดอายุการใช้งานของบุงกีครับ ได้ยาวนาน ดูการทำงานก็ของใหม่เนาะอย่างว่า ของใหม่อะไรก็ดีใช้ไปเหอะสิบปีครับสบายๆ แต่ว่าต้องผ่อนวันละพัน พันห้า พันแปดครับประมาณพัน พันแปดพี่น้องพี่น้องประมาณพันแปดนะ หมายถึงเราคิดว่าเราเช่าเขามาวันละพันแปด สี่ปี ถึงจะเป็นของเรา เอาเอาแค่สิบสองนาทีครับอากาศร้อนเดี๋ยวไปกินข้าวเช้าก่อนหิวแล้วปวดท้องพี่น้อง พยาธิร้องครวญครางในท้องแล้วครับนะ ไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งใหม่เด้อ นะครับ สนใจก็เข้าดูได้ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ครับ จบด้วยไอ้หนุ่มเมืองสม DOOSAN DX หนึ่งร้อยสี่สิบ LCA น้ำหนัก สิบสี่ ตัน ใช้เครื่องยนต์ รหัส บี ดี ห้าแปด ที ไอ เอส หก สูบเทอร์โบ Direct Injection นะครับ หนึ่งร้อยแรงม้าหรือว่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ เค ดับเบิลยู นะครับ เจ็ดสิบสี่ กิโลวัตต์คูณด้วย หนึ่งจุดสามสี่หนึ่ง ก็จะออกประมาณประมาณร้อยแรงม้าครับ วัดรอบเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ปุงกีอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร มีสายแยกให้พร้อมกล้องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ สนใจก็ลองสอบถามนะครับที่ช่างม่อนได้ ตัวนี้เอามาจากราชบุรีครับ ใบแท็กเจ็ดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier หนึ่ง หนึ่งตัว ช่วงล่างตรง ใต้เฟรมนี้ใช้เหล็กปิดสนิทครับไม่ให้ดินเข้าไป ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ